คุโมะ ไม่ก็ซับมึงมึงผ่านเร็วมากกูอ่านมึงทันไหมล่ะ อ่านไม่ทันไง คำตอบ <laughs> ฮัลโหล อืม หล่อจังค่ะ ดีห้า คิดถึงจังเลยอ่ะ มันเป็นเกมเก่ามากแล้วนะตั้งแต่เท่าไหร่อ่ะสองพันสิบห้าหรือสองพันสิบหกนี่แหละ เกม Touken Ranbu วันจะมาเล่นเกม Touken Ranbu ป่วยดับป่วยดับ เมื่อกี้มันเป็นสรุปเนื้อเรื่องว่าที่มาที่ไปว่าแบบทำไมเรา เรามาทำอะไรในที่นี้ My God กู Touken Ranbu
目覚める時が来たな。
ความโหลดไม่ไป
Touken Ranbu
สะอ้าว
始めるぜ。
กูยังไม่ทันได้กดเลยมึง auto start ให้กูด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ดูไปแล้วนี่ เออกด
そろそろ出番だな。
เฮ้ยเฮ้ยเมนูกดไม่ทัน เมนูมันให้ทำอะไรปะโถเอ้ย ฟานิวาเนม พิมพ์ยังไงเนี่ย มา หนึ่งถึงสิบสองตัวอักษร แน่นอนเราก็จะชื่อมาอิจังนะคะ มาอิ จัง เรามาจีบดาบ ไม่ใช่จีบดาบ เรามาต่อสู้ปกป้องโลกของเรา เล่นกับผู้ชาย เอ้ย หมายถึงแบบต่อสู้ร่วมกับผู้ชายในช่วงรออัพแพด Black Desert เนาะ
俺、
เรียบร้อย confirm ดาบเล่มแรก
加州清光、八
เลือกใครดี เลือกใครดี
八
俺は山姥切国広。
นาย ดาบ
足利城主。
ดาบแรกเลือกใครดีนะ
わしは、
僕は
ตอนนั้นเราเลือกใครวะก็ต้องคาเซนอยู่แล้วปะ
俺、蜂須賀小鉄。
คาเซนสิ
僕は河川兼定。歴代兼定でも随一と呼ばれる二代目。通称野貞の作さ。
หมูบอกแล้วกูถามกูทำไม แต่แบบ
名前の由来は
ที่หนึ่งในใจก็ยังคงเป็นฮาเซเบะแต่แบบ
俺、
มันไม่ใช่ดาบเริ่มต้นเนาะ
僕
俺。
僕は河川兼定。
คาเซนแหละ มาพี่คาเซน
歴代兼定でも随一と呼ばれる二代目。
เอ้ยเดี๋ยวเราลืมอ่านเนาะ นี่ไงก็บอก
通称野貞の作さ。
เนี่ยคาเซนคานิสระ สร้างโดย
名前の由来は三十六河川から。
นุสดะ ไม่อ่านหรอกข้ามเถอะ
風流だろう。
ไปเล่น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 
ま、
อยาก อยาก อยากตีดาบแล้วมันมีอีเวนต์ตีดาบ ห้าร้อย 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 แล้วได้ มา เต้าหมามาแนะนำเรา ยังไงชื่อคนโนสุเกะนะ แล้วมึงไม่กดต่อ กูต้องกดอะไรเนี่ย มันค้างมาเนี่ย เออ นี่ไง เดี๋ยวจะไปเป็นคนไกลให้นะครับ สกิปเลยได้ไหม จ้า เล่นเป็นอยู่ ไง จะไปสู้กันจากหน้านี้ โอเค เข้าใจแล้ว กดนี่
そう だ
skip tutorial เราไปตีดาบเลยได้ไหม
文系といえ、僕は 野沢だからね。
โอ้ my god ถ้าตีครั้งแรกได้สี่ชั่วโมงเลยก็จะกรีดบ้านแตก ห้าชั่วโมงเลยก็กรีดหนักกว่าเดิม ครับ อ่ะครับ เลือกด่านครับ โอเค เราก็เลือกได้แค่ด่านแรกเนาะ ฮาโกดาเตะไปกัน ตอนนี้มีแค่ คาเฟน เพราะงั้นเราก็จะต้องรอ ได้ดาบเล่มอื่นๆ ไหนเราก็พาคาเซนไปสู้ก่อน ขออย่างเดียวอย่าอย่าตายก็พอ โอ้โห ใช่ เกมสมัยนี้มันคงไม่มีแล้วเนาะ คือเมื่อก่อนตอนเล่นนี่โคตรหวาดเสียวหวาดกลัวใจคอไม่ดีมาก คือ เกมเนี้ย
細かいことは言わなくていい。
ถ้า